นี่ค่ะรวนไก่ป้าเพน น่ากินไหมทุกคนเหลืองอร่าม สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน พบกับป้าเพนช่องเพน Story จ้า นี่วันนี้ป้าเพนจะพามาทำรวนไก่ รวนไก่เหนียว กำลังสับ รวนไก่เหนียว รวนใส่เกลือเฉยๆ รวนทั้งกระดูกทั้งเนื้อเลย ไว้แทะ นี่จะทุกคนอยู่ในหม้อแล้วสับเสร็จแล้ว เราจะตั้งไฟ ก็ใส่น้ำ เพราะว่าเป็นไก่เหนียวต้อง คั่วนานรวนนานจนฝาน้ำจะแห้ง ใส่น้ำลงไปสอง แก้ว ให้เนื้อมันนุ่มหน่อย เพราะว่าไก่ไอ้นี่มันเหนียวมากๆ คั่วจนฝาน้ำจะแห้ง ชั่วโมงกว่า ใส่น้ำ แล้วก็จะใส่เกลือ ไม่ใส่อะไรมาก ใส่เกลือลงไปเลย เพราะว่า คั่วเค็ม ใส่เกลือลงไปสองช้อน สองช้อนชา กับไก่ตัวหนึ่ง แล้วใส่ผงชูรสไปช้อนชาหนึ่ง แค่นี้แหละ สูตรป้าเพนรวนไก่ รวนไก่เหนียว ไม่ใส่อะไรเยอะ รวนจนฝาน้ำจะแห้ง ค่อยมาเติม คั่ว ใหม่ เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะ ตอนน้ำแห้ง คั่วประมาณชั่วโมงครึ่งแหละ นี่ก็จะโค่นน้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้วก็เปื่อยแล้ว แต่เราจะคั่วอีกหน่อย เติมน้ำมันให้มันกรอบๆหน่อย ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง คั่วอีกพักนึงให้มันกรอบ ไฟอ่อนๆ อันนี้หรี่ไฟลงดู อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ให้น้ำมันแห้งๆ ก็จะกินได้ คั่วมาประมาณ ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย นี่จะทุกคนเริ่มจะแห้งแล้ว เริ่มแบบจะกรอบแล้ว อย่างเงี้ยรวนให้ได้แบบนี้เลยแห้งๆ ใส่น้ำมันหน่อยตอนที่มันแห้งแล้วมันก็จะ ทำให้กรอบนิดหน่อยอร่อยอยู่ เคี่ยวอีกสิบนาทีก็เสร็จแล้ว แห้งแล้วทุกคนใช้ได้แล้ว กินแบบ รวน แทะ กระดูกด้วย ชิมแล้วกำลังพอดี ไม่ใส่อะไรมากเกลือกับผงชูรสแค่นั้นแหละมะกงมะกี้อะไรก็ไม่ใส่หรอกซอสเติร์ดอะไรไม่ใส่ เนี่ยคั่วจนแห้งแบบเนี้ย ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ใช้ได้ ปิดไฟแล้ว โอเคนะทุกคนป้าเพนฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าหน่อยนะจ๊ะกด love love ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรวนไก่ป้าเพนวันนี้ ขอบคุณค่ะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ